กรุงเทพที่เขาว่ามันวุ่นวายผมคิดว่ามันไม่จริงเสมอไปครับ มันมีช่วงเวลาที่สงบบ้างแล้วก็วุ่นวายบ้างผมว่ามันเป็นสีสันของชีวิตครับ
เราจะมองมันแบบไหน หรือว่าเราจะคิดแบบไหนครับ
แรงบันดาลใจที่จะอยากตอกตอกซอกซอยครับ ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องของความอบอุ่นครับ
ก็คือพวกเราเป็นนักเรียนดนตรีอะครับ คือเรียนดนตรีกันมา ก็คิดว่าในอนาคตยังไงชีวิตก็ต้องอยู่กับดนตรีอะครับ ก็ด้วยความที่พวกเราเป็นแฟนเพลงของ POLYCAT อยู่แล้วด้วยครับ ซึ่งมันถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆ แล้วก็พวกเราก็ตื่นเต้นมากๆด้วยครับ ที่จะได้ร่วมงานกับ POLYCAT
พวกเรา POLYCAT ครับผมผมนะนะครับ
ครับผมเพียวครับ
ผมว่าในดนตรีของ POLYCAT นะครับ เป็นเพลงที่มีไอเดียเยอะมากๆอะครับ ผมว่าน่าจะช่วยเสริมพวกเราได้เยอะมากเลยทำให้เพลงมันมีสีสันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ลองเป็น half time ได้ไหมครับ แบบ
ตรง P
P hook อะครับ
P
ลอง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 ขึ้น groove มาอะไรอย่างเงี้ยลองลองดู กึกกะกึกกึกกึกกะ ตอนเนี้ยมัน groove นี้ไว้ทั้งหมดเลยอย่างเงี้ยแล้วก็
เวลาเราพูดถึงในแง่ของดนตรีแล้วเราพูดถึงการแจมเนี่ยเราก็จะพูดถึงการที่มีกระดาษเปล่าอยู่หนึ่งใบ แล้วก็ทุกคนก็มาดีดกันมีไอเดียกันประมาณนี้เราก็ใส่กันเลย
ดีไหมดีไหม
เยี่ยมมากครับ
ดีนะครับ
กลับบ้านไปกลับบ้านเริ่ม
ผมชื่อโน้ตนะครับทำปาร์ตี้ชื่อ Dudesweet ก็เป็น graphic designer ฮะสำหรับงานที่ทำในครั้งนี้นะครับ element ที่ใช้เนี่ยมันก็โอเคว่ามันเป็นพวกสังกะสีพวกอะไรเงี้ยคือแต่หลักๆแล้วที่ผมใช้เนี่ยก็คือคนจริงๆสำหรับแรงบันดาลใจที่ผมได้รับจากถนนหนทางกรุงเทพคงจะเป็นเรื่องของผู้คนบนถนนนะฮะผมชอบดูบุคลิกผู้คนที่เดินไปเดินมา แล้วก็คิดเอาเองว่าเรื่องราวในชีวิตเขาจะเป็นยังไง สิ่งที่ inspire ผมจากวง Monkey Business น่าจะเป็นบุคลิกของน้องๆเขามากกว่า มีความบ้าๆบอๆซึ่งผมคิดว่าเป็นสิ่งที่วัยรุ่นควรจะมี
ผมคิดว่า ดนตรีกับงานศิลปะมันไปด้วยกันได้ครับ
มันมีความเชื่อมโยงอะไรบางอย่างกับภาพและเสียงครับ
ยืน อยู่ตรงที่เดิม ไม่อาจผ่านกำแพง เพื่อไปยังจุดหมาย ถอยหลังก้าวกลับมา บอกตัวเองทุกที ตอนนี้ยังไม่พร้อม ความกังวลมันทำให้ใจเราไว้วัน ถึงไหนถึงกันลองดูซิ ลองดูซิ ทำไปเลยไม่ต้องพะวง เกิดอะไรไม่ต้องสน มันต้องฉัน ฉัน ร้อยใจคงไม่พร้อมต้องลองให้รู้ Do it. Do it. Do it.